ชา dance แล้วก็วิชา acting เอ่อที่ครูให้คะแนนนี้ผมคิดว่ามันก็โอเคครับ สำหรับเราซึ่งโดยที่เราส่วนตัวเราแล้วเราเป็นคนที่ขี้เกียจอยู่แล้ว เพื่อนก็ช่วยดันดันดันขึ้น เดี๋ยวต่อไป ต่อไปมันจะดีกว่านี้แน่นอนนะฮะ
กับห้าหนุ่มสาวไฟแรงที่มีฝัน เตรียมจับเก้าอี้ของคุณให้ดีๆ เพราะคุณอาจจะฮาจนตกเก้าอี้ไม่รู้ตัว ร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส โหวตพวกเขาได้ นัด ซี หนึ่ง ตาล ซี ห้า บอส ซี หก สอง ซี สิบสาม โดม ซี สิบหก พิมพ์ C ตามด้วยรหัสที่ท่านชอบ แล้วส่งมาที่เบอร์ สี่แปดสองเจ็ดห้าห้าห้า สนับสนุนโดย
บัตรกดเงินสด K-Express Cash จากธนาคารกสิกรไทย น้ำรสผลไม้ตราดีโด กะทิพาสเจอไรส์ตราชาวเกาะโดยเทพผดุงพรมะพร้าว
เอาละค่ะ กลับเข้าสู่ The Comedian Thailand Season สองกันต่อนะคะ
ค่ะมีข่าวมาแจ้งให้ทราบนะคะในสัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะจำให้ดีนะคะเราเลื่อนมาเจอกันเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงค่ะปกติบ่ายสองสี่สิบห้าอาทิตย์หน้าเราเจอกันบ่ายโมงสี่สิบห้าเป็นต้นไปนะคะอย่าลืมเวลานะคะ
เฉพาะอาทิตย์หน้าอย่างเดียวนะ
เฉพาะอาทิตย์หน้าค่ะเอาละ
เอาละค่ะ ทีมที่สองกันบ้างนะคะ ทีมนี้เนี่ยนำทีมโดยครูสุเทพและครูป้องเหน่งนะคะ
นะคะ
แล้วก็พี่เลี้ยงนะคะก็มีน้องอาร์ตและน้องเก่งกาจนะคะสมาชิกประกอบไปด้วยน้องนัทน้องตาล
ค่ะ
น้องบอส น้องสอง และน้องโดมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วพบกับคณะนี้เลยค่ะสี่ทะเลนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ พบกับพวกเราทีมงาน
สี่ทะเล
สี่ทะเล ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีความสุขสนุกไปกับพวกเรานะครับ เอาละครับ และสำหรับวันนี้พวกเราได้รับโจทย์เป็นมุกหน้าด้าน
เฮ้ยมุกหน้าม่าน
หน้าม่านล้อเล่นเฉยๆเขาบอกของเก่าๆเนี่ยต้องอนุรักษ์เอาไว้ ยิ่งเก่ายิ่งมีราคา ยิ่งเก่ายิ่งมีคุณค่า
อ้าวแล้วทำไมอย่างเมียครับยิ่งเก่ายิ่งแก่ไม่เห็นจะมีราคาเลยครับ
เฮ้ย ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ผมหมายถึงเพลงในสมัยก่อน
อ๋อหมายถึงเพลงในสมัยก่อน
ครับผม
ถ้าเพลงสมัยก่อนนี่ต้องผมเลยครับ
คุณร้องเพลงเก่าๆได้
อ่ะผมเป็นเด็กยุคใหม่แต่อนุรักษ์เพลงเก่าวันนี้ผมจะมาร้องเพลงคู่ด้วยฮะ
อ๋อ เพลงคู่
อ่าฮะ คุณพอจะมีนักร้องสาวๆสวยๆให้ผมสักคนได้ไหมฮะ โอ้โห สาวสวย มาร้องเพลงคู่กับพี่สักเพลงได้ไหมจ๊ะ เอาร้องไม่ได้ นึกว่าร้องได้
เฮ้ย ผู้หญิงอยู่ทางนี้
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
อันนี้เหรอ อ่ะไปร้องเพลงคู่กับพี่สักเพลงนะจ๊ะ
ค่ะ
มารักกับพี่ดีกว่ามารักกับพี่แล้วจะพาน้องไปวิมานชิมพล
ไปี ทำไมน้องเองไม่อยากจะไปเพราะน้องไม่ใช่กากี
ถ้างั้นเราคุยกันตรงนี้
ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวมีคนเขาแอบมอง
งั้นไปคุยกันในซุ้ม
ไม่เอามดมันชุมเดี๋ยวกัดไอ้นั่นน้องทอง
เอ๊ะกัดอะไร
เดี๋ยวกัดนิ้วน้องทอง
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่เองมีเสือติดไป
ไม่ได้เดี๋ยวน้องทอง
ถ้างั้นพี่มียามอง
ไม่ต้องไม่ต้องเพราะน้องใช้ยากิน
น้องกินยาอะไรยาฝรั่งหรือว่ายาไทย
ไม่ใช่น้องใช้ยาจีน
อาจำชื่อได้ไหม
น้องเองแล้วก็จำไม่ได้
อย่างนั้นแล้วก็กินตุงติง
ชื่นใจ
อ่า โอ้โห ร้องอะไรของคุณเนี่ยเพลงยังเก่าไม่พอเลย
ถ้าเพลงเก่าต้องผมดีกว่าครับ
คุณร้องเพลงเก่าๆได้
ครับเพลงเก่าๆครับต้องนึกถึงครูสุรพลสมบัติเจริญโห
โอ้โห งั้นเชิญร้องเลย
ได้ครับ ขึ้นไงอ่ะ
โอ้โห ร้องเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ล้อเล่น
โอ้ยเอาดี
ขึ้นได้ขึ้นได้ดนตรี สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวาน
ๆเดี๋ยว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  เดี๋ยว อะไรของคุณเนี่ยมายักหัวใส่ใหม่
อ้าวสมัยก่อนไม่มีเอ็กโคครับอาจารย์สุรพลทำเอ็กโคด้วยการโยกหัว อ๋อ
งั้นเอาอย่างนี้คุณร้องไปเดี๋ยวผมทำโยกไม้เอ็กโคให้
ได้เหรอ
โอ้ยสบายแค่โยกไป
จัดไป สิบหกปี แห่งความหลัง รักทั้งชัง ทั้งหวานและขมขื่น วันเหมือนสิบหก สิบหกและ หวานมีชื่นมีคืนมีโค สิบหกปี ที่เธอและฉัน ครองความรักกันสุดสันสุดเหลือทน อุตส่าห์ถนอมน้ำใจกันมา ไม่เคยนึกว่าจะ กลายเป็นสวรรค์โลกอกตรมกัดน้อง ไปดีเถิดนะพี่ขออวยพร ให้เจ้าไปดี
เฮ้ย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  เอาอะไรของโดมเนี่ยเพื่อนเขายังร้องอยู่เลย
ตะกี้เรียกว่าอะไรนะ
เอาก็เรียกว่าโดมมาเลย
ไม่ใช่โดม
เอาไม่ใช่โดมแล้วจะใครเราเนี่ย
สุรพลสมบัติเจริญ
โอ้ โอ้ นี่อาจารย์สุรพลจริงๆเหรอเนี่ย
ตัวจริง
โอ้ และนี่อาจารย์มายังไงเราเนี่ย
อ๋อตะกี้ใครเอาเพลงมีผลมาร้องแล้วไปผลก็เลยมาตามหา
โอ้ นี่ถ้าอาจารย์พลตัวจริงต้องรู้ประวัติของอาจารย์พล
รู้ทั้งหมด
อาจารย์พลโดนยิงที่ไหน
วัดหนองปลาดุก
เขามีแต่วัดหนองปลาไหล
โดนยิงที่หนองปลาไหลแต่กระเสือกกระสนไปตายที่วัดหนองปลาดุก
อ๋อ และอาจารย์พลมีลูกกี่คน
สี่คน
ชื่ออะไรบ้าง
สุรชัยสุรเชษฐ์สุรเดชสุรชาติละพี่น้องเอ๋ย้
โอ ยเป๊ะทุกคำถาม ขอคำถามสุดท้ายแล้ว อาจารย์พลมีเมียชื่ออะไร
ตั๊กสิริพร อ๋อนั่นเป็นแฟนคลับพี่พลเอง เมียพี่พลจริงๆชื่อว่าศรีนวลสมบัติเจริญละพี่น้องเอ๋ย
อ๋อ แล้วเพลงอะไรที่ดังที่สุด
สิบหกรูเต็มกลางหลัง
เขามีแต่สิบหกปีแห่งความหลัง
เออลืมมากนะ
โอ้ ร้องเพลงให้ผมฟังสักเพลงได้ไหม
จัดมาหนึ่งบทเพลง
ดนตรีมา
ไม่ ลืมไม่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 ลืมชั่วเดือนและปี
เอาอะไรของนัดเนี่ย
ไม่ใช่นะ
อ้าวไม่ใช่นัดแล้วใครแล้วเนี่ย
ดูนี่
อะไรเนี่ย อ๋อ พี่อีทวงไฟ
อัปปะปิเยปะปิเย
อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่อีทแล้วจะใครติดหนวดแบบเนี้ย
ดูนี่
โอ้ย ชัดเลย สายันดอกสะเดา
มามามาใหม่อ่ะ ไม่ใช่โอ้โห
เอา ไม่ใช่แล้วใครแล้วเนี่ย
พี่เป้าสายันสัญญาครับ
อ๋อ นี่พี่เป้าตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
ตัวจริง
และนี่พี่เป้ามายังไงแล้วเนี่ย
ก็ตามพี่พลเข้ามาล่ะครับ
อ๋อ อ้าวแล้วนี่อาจารย์สุรพลวิญญาณออกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ต่อเลยครับพี่เป้า
ท่านที่รักบรรดาเพื่อนนักเพลงอันเป็นที่รัก
ใช่เลย
รักสายันน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเท่านี้สายันก็พอใจแล้ว
ฮะ ทำไมพี่เป้าพูดภาษาอีสานเราเนี่ย
อ๋อช่วงนี้พี่เป้าเดินสายอีสานบ่อยครับ
อ๋อร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
อ่ะจัดไปสิบห้าผลงานเพลงครับ
โอ้โห
แต่ก่อนที่จะฟังเพลงแรกเรามาฟังเพลงสุดท้ายกันเลยครับ
เออเอาแล้วเพลงแรกเรา
เก็บไว้ร้องซีซั่นสามครับ
โอ้ยเอาวันนี้ให้รอดก่อนพี่เป้า
โอ้
ร้องเพลงต่อดีกว่าพี่เป้า
จัดไปกับผลงานเพลงไก่จอ
แม่ ผมมีแต่ไก่จ๋า
พี่เป้าชอบทานครับ
โอ้โดนตีมา
ไก่จ๋าได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา
เอา เอา โอ้ยและนี่วิญญาณใครมาอีกแล้วเนี่ย
สวยขนาดนี้จำไม่ได้เหรอ
อ้าวใครแล้วเนี่ย
พุ่มพันธุ์จันพวง
ฮะ เขามีแต่พุ่มพวงดวงจันทร์
รีบมาไปหน่อยพูดผิด
โอ้ย นี่พี่พึ่งตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
ตัวจริงสิ
โอ้ไปซะนานเลยสบายดีใช่ไหม
โอ้ถ้าไปลำบากฉันกลับมานานแล้ว
ฮะ โอ้ อ้าวแล้วนี่วิญญาณอาจารย์พลกับพี่เป้าออกอีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อกี้นั่งคุยกับผอ.เป็ดมาเขาบอกใครชักเบาจะไล่ออกจากโรงเรียน
ไม่น่าเข้าคนแรกเลยนะ
ต่อเลยครับพี่พึ่งร้องเพลงให้ผมฟังสักเพลงได้ไหม
ได้
อยากจะฟังจริงๆ
เดี๋ยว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 
อะไรครับพี่พึ่ง
บอกให้นี่อย่าเพิ่งเข้า
ทำไมอ่ะ
พุ่มพวงยังคาไม่อยู่เนี่ย
โอ้ยออกไปก่อนนะพี่พึ่งเขาโชว์เสียงก่อนเดี๋ยวถึงคิวค่อยเข้า โอ้ ร้องต่อเลยครับพี่พึ่ง
เมื่อสุริยนต์ สนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง บักเป็นชะนีคงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง
โอ้ย
แม่พึ่งจ๋า ออกได้แล้ว เวลาจะหมดแล้ว ให้ตัวอื่นเข้าบ้าง
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้จำสวง